รายงานผลการปฏิบัติราชการตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 นายสมกมล จ๋วงพานิช ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองชัยนาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ข้อมูลผู้รายงานผลการปฏิบัติราชการ นายสมกมล จ๋วงพานิช ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองชัยนาท ปัจจุบันอายุ 51 ปี อายุราชการ 29 ปี ประวัติและผลงานดีเด่น รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับชาติ ประจำปี 2567 1 เมษายน 2568 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานเป็นไปตามกขศกำหนด มีการปฏิบัติการสอน 11 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนี้ สังเกตการสอน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ PLC 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และอบรมนักเรียน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จะทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค ของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และดำเนินการจัดทำเป็นแผนปฏิบัติการประจำปี สู่การปฏิบัติให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการกำกับ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการจัดการศึกษา พัฒนาหลักสูตร และกระบวนการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูมีความสามารถในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ มีนวัตกรรมการเรียนการสอน ที่ทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้โดยกระบวนการ Active Learning ได้อย่างมีคุณภาพ มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน คิดเป็นร้อยละ 100 นางสาวพัชรพันธ์เก่งการเรือ ครู โรงเรียนอนุบาลเมืองชัยนาท ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม ระดับชาติ ผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice OBEC Content Center ประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center สถานศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศผู้ขับเคลื่อนคลังสื่อดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center สถานศึกษา ในการประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการส่งเสริมการขับเคลื่อนการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์ม OBEC Content Center ประจำปี 2568 มีการนิเทศ กำกับ ติดตามอย่างสม่ำเสมอ มีการสังเกตชั้นเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นำผลการสังเกตชั้นเรียนมาผ่านกระบวนการ PLC เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการนิเทศชั้นเรียน การสังเกตชั้นเรียน ภาคเรียนละ 2 ครั้ง มีผลทำให้ครูร้อยละ 100 มีความสามารถในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ มีนวัตกรรม มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ best practice ที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาการเรียนการสอน นอกจากนั้น สถานศึกษามีการจัดทำประกาศค่าเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพ ทั้งระดับการศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเมื่อสิ้นปีการศึกษา ได้มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR เพื่อประเมินผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา ตามมาตรฐานที่กำหนด และใช้เป็นข้อมูลสำคัญในการพัฒนาคุณภาพ โดยมีผลการประเมินตนเองตาม SAR ในระดับคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมาย จะทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยทำ SWOT Analyze วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรคของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท
2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเมืองชัยนาท บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักธรรมาธิบาล การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีผลทำให้คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานศึกษาร้อยละร้อย มีความพึงพอใจต่อการบริหารงานของสถานศึกษา และมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ หรือ ITA Online 2025 ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 ระดับผ่านดีเยี่ยม ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้วยกิจกรรม นักเรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนระดับขั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ที่ได้ระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 นอกจากนั้นยังมีการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อชี้แจงและมอบหมายงาน อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง ประชุมผู้ปกครองและเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน อย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อรับรู้รับทราบนโยบาย และความก้าวหน้าด้านต่างๆ ของโรงเรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง นักเรียนร้อยละร้อยได้รับการเยี่ยมบ้าน โดยได้นำเทคโนโลยีแอปพลิเคชัน เข้ามาประยุกต์ใช้ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการเก็บข้อมูล และนำผลมาพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค โดยจัดหาทุนการศึกษา ทั้งของภาครัฐและเอกชน มอบให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง
3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนใช้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และได้รับการคัดเลือกโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท โรงเรียนอนุบาลเมืองชัยนาทมีรูปแบบการบริหารงาน โดยใช้รูปแบบ STEP MQS Model พัฒนาขึ้นเพื่อใช้เป็นนกลไกในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีเป้าหมายสำคัญในการยกระดับคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษาอย่างรอบด้าน
4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนอนุบาลเมืองชัยนาทมีเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพ ทั้งในรูปแบบที่เป็นทางการ และไม่เป็นทางการอย่างมีประสิทธิภาพ มีเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในมิติที่หลากหลาย ครอบคลุม ทุกภาคส่วนจำนวน 4 เครือข่าย ได้แก่ เครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง เครือข่ายศูนย์ประสานงานทางการศึกษาเมืองชัยนาท 2 และเครือข่ายร่วมพัฒนาวิชาการกับโรงเรียนอนุบาลเมืองนครสวรรค์ และโรงเรียนอนุบาลจังหวัดทหารบกลพบุรี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับชุมชนจัดกิจกรรมระดมทรัพยากรทางการศึกษา ผ้าป่าเพื่อพัฒนาการศึกษา ให้กับโรงเรียนอนุบาลเมืองชัยนาทโดยมีความมุ่งหมาย ที่จะหารายได้เพื่อเป็นงบประมาณในการดำเนินการพัฒนาโรงเรียน และพัฒนาคุณภาพการศึกษา งานด้านกิจกรรมจิตอาสาโรงเรียนอนุบาลเมืองชัยนาทเข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันสำคัญบริเวณเขาขยาย ในโครงการเขาขยาย เขาทะเลทราย สู่เขาสวรรค์เฉลิมพระเกียรติ
5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรเสริมสร้างสมรรถนะครูไทย สู่การเรียนแห่งอนาคต ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI และสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และเป็นวิทยากรให้ความรู้กับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอนุบาลเมืองชัยนาท ในการอบรมเชิงปฏิบัติการ ทบทวนแผนการจัดการเรียนรู้ และการประยุกต์ใช้ AI ในการจัดทำเครื่องมือการวัด ประเมินผล ให้เป็นไปตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดของหลักสูตร เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2568 ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลเมืองชัยนาท
ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ STEP MQS Model เพื่อสร้างสถานศึกษาปลอดภัย ลดภาระครู ผู้ปกครอง และส่งเสริมให้ผู้เรียนเก่งดี มีความสุข มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรกำหนด ผลลัพธ์การพัฒนาที่เกิดขึ้น ผู้เรียนมีทักษะการคิด สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพชีวิต และทักษะอาชีพได้เหมาะสมกับช่วงวัย และดำรงชีวิตในสังคมอย่างปลอดภัยและมีความสุข
ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ